จากเหตุฝนตกหนักและทำให้เกิดน้ำท่วมในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็กำชับทุกจังหวัดพร้อมรับมือสาธารณภัยค่ะ ให้มีการประสานพื้นที่จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง แล้วก็ติดตามสถานการณ์ เพื่อแจ้งประชาชนได้ทันท่วงทีนะคะ จัดเตรียมพื้นที่รองรับน้ำแล้วก็เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำค่ะ เตรียมป้องกันสถานที่สำคัญไม่ให้ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วม รวมถึงวางแผนติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยในพื้นที่เสี่ยงล่วงหน้านะคะ มีการกำชับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตทั้ง 18 ศูนย์เขต เตรียมพร้อมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย ยานพาหนะ เครื่องมือและอุปกรณ์ให้พร้อมสนับสนุนการปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดค่ะ รวมถึงเตรียมความพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการกู้ภัยทางน้ำกว่า 180 นาย ให้พร้อมเผชิญเหตุ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีนะคะ นอกจากนี้ยังได้มีการประสานจังหวัดให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงแนวโน้มสถานการณ์ หลักเกณฑ์และก็แนวทางให้การช่วยเหลือของภาครัฐ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ประชาชนเข้าถึงได้โดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าว เครือข่ายภาคประชาชน ตลอดจนให้การช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้จังหวัดจัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อรองรับผู้ประสบภัยในกรณีสถานการณ์รุนแรงนะคะสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์นะคะ ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านไทย แต่อาจเคลื่อนต่ำลงมาบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำในลำน้ำยมแล้วก็ลำน้ำน่านเพิ่มมากขึ้น ทางสทนช.ก็ได้มีการเตรียมการรองรับล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ โดยได้ลงพื้นที่ไปจัดตั้งศูนย์อำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในภาคเหนือ พร้อมรถโมบายให้บริการข้อมูลสถานการณ์น้ำสำหรับหน่วยงานและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะ มีการแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ให้เร่งปรับปรุงซ่อมแซมคันกั้นน้ำให้แข็งแรงมั่นคง และได้เตรียมความพร้อมพื้นที่รับน้ำทุ่งบางระกำซึ่งขณะนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตครบทุกพื้นที่แล้ว หากเกิดมวลน้ำมามาก ก็ได้วางแผนระบายน้ำบางส่วนเข้าทุ่งบางระกำนะคะนอกจากนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติกรมทรัพยากรธรณีก็ประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังในเรื่องของดินถล่มด้วยค่ะ ในระหว่างวันที่ 21-23 สิงหาคม ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ เพชรบูรณ์ ตาก ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก เฝ้าระวังนะคะ และก็ขอให้เครือข่ายวัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัย จะติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ